คอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงตัวละครที่กำลังจะเข้ามาให้เราได้เปิดกันใน patch 2.6 นี้นะครับซึ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ทราบเนาะว่า patch 2.6 นี้นะครับมีการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง พอจอสรุปให้ทุกคนฟังแล้วนะครับภายในคลิปนี้เนาะแล้วก็สรุปภายใน 5 นาทีด้วยนะครับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ทราบสามารถแวะไปดูกันได้ ซึ่งในแง่ของตู้กาชาใน patch นี้นะครับในครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวตัวละครใหม่อย่างในส่วนของ rappa โดยมาพร้อมกับการ rerun ของเจ้ายนจันทราส่วนในครึ่งหลังเนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องลำบากใจกันเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นการ rerun ของ Acheron แล้วก็ aventurine ซึ่งเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอคอยกันดังนั้นในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันเนาะว่าทั้งในส่วนของ rappa เจ้ายน Acheron รวมถึงตัวในส่วนของ aventurine เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง คุ้มค่ามากพอให้เราจ่ายเซราเจตที่เราหามาอย่างยากลำบากเนี่ยมากน้อยแค่ไหนกันในคลิปนี้จะมาพูดคุยกันเนาะซึ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่พร้อมแล้วก็อย่ามารอช้าเลยดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องวจอไว้แล้วไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย Cleverpay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง Cleverpay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาด ต้อง Cleverpay ที่เดียวเลยนะ ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มต้นจากในส่วนของ rappa กันก่อนดีกว่านะครับ rappa เป็นตัวละคร carry damage จินภาพนะครับใน path ปัญญา skill ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเบรกเกราะ monster คล้ายๆกันในส่วนของ Firefly กับในส่วนของ Boothill นั่นเองนะครับ skill ต่อสู้ของ rappa นะครับอันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทุกคนก็คือจะเป็นแค่การทำ damage จินภาพใส่ monster ทุกตัวบนสนาม หน้าที่สำคัญของ skill นี้เนี่ยหลักๆจะมี 2 ข้อด้วยกันทุกคน ก็คือช่วยในเรื่องของการเบรกเกราะ monster แล้วก็ช่วยสร้างพลังงานในการกดไม้ตายนะครับ skill หลักของตัวละครตัวนี้จะไปอยู่ที่ในส่วนของ skill ultimate ซะมากกว่าซึ่ง ulti ของ rappa นะครับเวลาที่คุณกดใช้งาน rappa เนี่ยจะเข้าสู่โหมดพิเศษที่ชื่อว่า Seal Form นะครับในโหมดนี้เนี่ยการโจมตีปกติของ rappa จะอยู่ในรูปแบบเสริมพลัง ซึ่งในโหมดนี้นะครับ rappa ก็จะมีประสิทธิภาพในการเบรกเกราะ monster ที่สูงมากขึ้น นอกจากนี้การโจมตีของ rappa ยังมีความสามารถในการลดจุดอ่อน monster แบบไม่สนธาตุอีกด้วย แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วจะคล้ายๆกันในส่วนของ Firefly เนาะก็คือถ้า monster ตัวนั้นเนี่ยไม่ได้มีจุดอ่อนเป็นจินภาพ ประสิทธิภาพในการเบรกเกราะของ monster เนี่ยก็จะลดลงนะครับซึ่งสำหรับ Firefly เนี่ยประสิทธิภาพในการเบรกเกราะ monster จะลดลง 50%พอจอคิดว่าของ rappa ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ในโหมดนี้นะครับเวลาที่ rappa ทำการโจมตี rappa จะสามารถโจมตีได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน 2 ครั้งแรกนะครับจะเป็นการโจมตีประเภท Blast Attack ก็คือโจมตีทีละ 3 ตัว ส่วนในครั้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการโจมตี monster ทุกตัวบนสนาม แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างจากตัวละครเบรกอื่นๆนะครับก็คือตัวของ rappa นั้นไม่มีความสามารถในการแปะจุดอ่อนที่เป็นจินภาพใส่ตัวของ monster นั่นเอง ซึ่งจาก skill ต่างๆที่พอจอพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับในสถานการณ์มอนหมู่ 5 ตัวนะครับที่มีการแพ้จินภาพ damage rappa เนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับเพื่อมันสามารถใช้ rappa ในการแบก content prevention หรือว่าใช้รับมือกับ monster บางประเภทได้ดีทีเดียวเนาะซึ่ง monster ประเภทนั้นนะครับก็คือ monster ที่มีจุดอ่อนเป็นจินภาพ แล้วก็มีหลอดเลือดแชร์กันนั่นเองณปัจจุบันก็อาจจะมียกตัวอย่างเช่นในส่วนของบอสซันเดย์เป็นต้นใช่ไหมครับบอสซันเดย์เนี่ยจะมีบอสที่เป็นตัวกลางใช่ไหมครับแล้วก็มีลูกน้องเป็นตัวข้างอีก 4 ตัวด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ rappa สามารถโจมตี monster แบบหมู่ได้ตลอดเวลา แล้วก็สามารถทำ super break damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับบอสอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราได้เจอกันก็จะเป็นในส่วนของ livestream เนาะก็คือเป็นบอสลิงนั่นเองใช่ไหมครับ บอสลิงเนี่ยก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับก็คือเป็นบอสที่มีการแพ้ damage จินตภาพเหมือนกัน แล้วก็เป็น monster ที่มีการแชร์หลอดเลือดกันนะครับแล้วทำให้ rappa สามารถโจมตี monster 5 ตัวได้ตลอด และต้องบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับ damage โดยภาพรวมถือว่าแรงกว่าไฟไฟมากๆเลยด้วยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเพื่อนๆเปิดลิงชาด้วย เพราะว่าในส่วนของ rappa เนี่ยนะครับการโจมตีของเขาเนี่ยมันเป็นการโจมตีปกติใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ามันไม่มีการกิน skill point ในขณะที่ตัวของไฟไฟเนี่ยนะครับถึง turn เมื่อไหร่คุณอยากจะใช้งาน skill point เพื่อใช้งาน skill ต่อสู้ทุกรอบ ซึ่งมันทำให้ rappa นั้นใช้งาน skill point น้อยกว่าไฟไฟเป็นอย่างมาก เราก็จะมี skill point เหลือพอทำให้หลิงชาของเราเนี่ยสามารถ spam skill ต่อสู้ได้ตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งนั่นก็หมายถึง damage break กับ super break ที่เยอะมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ต้องบอกว่าไอสถานการณ์แบบนั้นที่พอจอกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยณปัจจุบันถือว่ามีค่อนข้างน้อยเนาะนั่นหมายความว่าความหลากหลายในการเล่นเนี่ยยังไงซะก็ไม่เทียบเท่าไฟไฟแน่นอน เหตุผลหลักๆนะครับที่ทำให้ rappa นั้นโดยภาพรวมแล้วค่อนข้างจะแย่กว่าไฟไฟหลักๆ แล้วจะมีประมาณ 2 ข้อด้วยกันทุกคน ข้อแรกก็คือ rappa นั้นไม่มีความสามารถในการแปะจุดอ่อนจินตภาพนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยสำหรับตัวละครสายเบรกนะครับเพราะการที่เราไม่สามารถแปะจุดอ่อนจินตภาพได้ ก็หมายความว่าเพื่อนร่วมทีมของเราก็ไม่สามารถช่วย rappa ในการเบรกเกราะ monster ได้เหมือนกัน และต่อให้ rappa จะมีความสามารถในการเบรกเกราะ monster ได้ด้วยตัวเองใช่ไหมครับแต่ต้องอย่าลืมด้วยว่าถ้าจุดอ่อน monster ตัวนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นจุดอ่อนจินตภาพ ประสิทธิภาพในการเบรกเกราะ monster ของ rappa ก็จะลดน้อยลงเช่นกัน ก็เลยทำให้โดยภาพรวมแล้วเนี่ย rappa จะสามารถเบรกเกราะ monster ได้ช้าลง ซึ่งสำหรับทีมเบรกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมเพราะถ้าเราเบรกเกราะ monster ไม่ได้ damage ของเราก็คือไม่มีนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ rappa ไม่มีนะครับก็คือเรื่องของการ buff ความเร็วให้กับตัวเองนั่นเอง อย่างในส่วนของ Firefly ใช่ไหมครับ skill ultimate ของเธอเนี่ยก็มีความสามารถในการบวก speed ให้กับตัวละครสูงสุดถึง 60 หน่วย ซึ่งมันทำให้ turn ของ Firefly นั้นเยอะขึ้นมากๆ เวลาที่เราเบรกเกราะ monster เนี่ยนะครับเราก็เลยสามารถทำ damage super break ได้ค่อนข้างบ่อย ในขณะที่ rappa เนี่ยไม่มีในส่วนนี้ ก็เลยทำให้กว่าจะถึง turn ต่อไปของ rappa นั้นจะค่อนข้างช้าลงเป็นอย่างมาก นั่นหมายความว่าเราก็จะเบรกเกราะ monster ได้ช้าลง แล้วเราก็จะสามารถทำ damage super break ได้น้อยลงนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าบูทฮิลเองเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นตัวละครที่มีการเพิ่ม speed ให้กับตัวเองใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงโอเคอยู่ rappa ก็น่าจะมีภาพคล้ายๆกันในส่วนของบูทฮิลแต่ทุกคนก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าในส่วนของ rappa เนี่ยถ้าทุกคนลองมาดูในส่วนของ damage profile ของ rappa ใช่ไหมครับ damage ส่วนใหญ่ของตัวละครตัวนี้มาจากในส่วนของ super break damage นั่นหมายความว่า rappa นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพึ่ง MC ประสานไปอย่างมาก ในขณะที่บูทฮิลนั้นนะครับ damage ส่วนใหญ่ของเขาจะมาจาก break damage ซะมากกว่า ซึ่งนั่นหมายความว่า MC ประสานเนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับบูทฮิลขนาดนั้น มันทำให้บูทฮิลเนี่ยนะครับต่อให้เขาจะไม่มี buff speed ให้กับตัวเอง แต่ว่าเขาก็จะมีสล็อตเหลือพอในการใส่โบรเนียเข้ามาในทีม ซึ่งโบรเนียก็มีความสามารถในการเร่ง turn ให้กับตัวของบูทฮิลโดยภาพรวมแล้วจำนวน turn ก็เลยไม่แตกต่างจากไฟไฟขนาดนั้นแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยต้องรอดูต่อไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องของการ buff speed รวมถึงเรื่องของการเร่ง action เนี่ยนะครับ โดยภาพรวมแล้วจากตัวละครที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับ มันสามารถไปอยู่ใน light cone หรือว่าไปอยู่ในส่วนของอิเดลอนของตัวละครได้ ซึ่งถ้า rappa นะครับมี light cone หรือว่าอิเดลอนที่มีความสามารถในการเร่ง action หรือว่าเพิ่มใน speed ให้กับตัวเอง ปัญหาข้อนี้ก็จะลดลงนั่นเองเพราะฉะนั้นในมุมมองของเชิง meta เนี่ย ส่วนตัวพอจอจะแนะนำให้ทุกคนเปิด rappa แค่เฉพาะในกรณีที่คุณกำลังติดปัญหากับ Pale Friction อยู่เท่านั้นนะครับ ส่วนใน content อื่นๆเนี่ยนะครับ rappa จะดีแค่เฉพาะในบางกรณีเท่านั้น ก็คือกรณีที่เราเจอกับ monster เยอะๆนะครับ แล้วก็ monster พวกนั้นเนี่ยแพ้จินตภาพ ซึ่งโดยภาพรวมและสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ และต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยตัวละคร support สายเบรกในเกมของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยมากๆเรียกได้ว่าค่อนข้างจะแย่งกันใช้กันเลยทีเดียว อย่างในส่วนของ Rappa กับ Firefly เนี่ยนะครับตัวละคร support ในทีมนี้เนี่ยอยู่ในเกมที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยด้วยซ้ำไปดังนั้นการเปิด Rappa มาก็เลยอาจจะไม่ได้ทำให้ทีมของเรานั้นมีความหลากหลายมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่มี Firefly อยู่แล้ว และในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรกับ Perfection ส่วนตัวพอจอไม่ค่อยแนะนำให้เปิด Rappa เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่กำลังติดปัญหาตรงนี้อยู่ แต่ไม่ได้อยากเปิดเจดหรือว่าเจนตินะครับเพราะว่าไม่ชอบตัวละครหรือว่าไม่ชอบ mechanic ของตัวละคร Rappa ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของเจ้ายนต์กันบ้างดีกว่านะครับเจ้ายนต์เป็นตัวละคร damage จินตภาพใน path ทำลายล้าง ซึ่งต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้นะครับยังคงมี damage ส่วนตัวที่ยังโอเคอยู่เนาะยังคงเล่นใน MOC หรือว่า Apocalyptic Shadow ได้ดีระดับหนึ่งแต่ว่าในส่วนของ Perfection เนี่ยนะครับอันนี้อาจจะต้องการ e d o l o n นิดนึงก็คือจะเป็นในส่วนของ E2 นั่นเอง E2 ของตั้นเหิงจะมีความสามารถในการเร่ง action หลังจากที่ตัวของตั้นเหิงนั้นทำการกด ulti ใช่ไหมครับซึ่งก็จะมีส่วนช่วยในการทำให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ monster หลาย wave ได้ดีมากขึ้นแต่ว่าถ้าเราคุยในเรื่องของ damage นะครับยังไงซะณปัจจุบันนี้เนี่ย damage ของเจ้ายนต์นั้นก็คงเทียบเท่าตัวละครสาย meta อย่างในส่วนของ Acheron กับ Firefly ไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า damage ก็ยังคงดีระดับหนึ่งพอที่จะจบ content ได้โดยที่ไม่ลำบากจนเกินไป เหตุผลที่เจ้ายนต์นะครับยังมี damage ที่โอเคอยู่ตั้งแต่ตอนโตออกจนถึงตอนนี้ใช่ไหมครับหลักๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือเรื่องของตัวคูณ damage นะครับตอนหนึ่ง turn ของเจ้ายนต์นะครับการโจมตีปกติในรูปแบบเสริมพลังนะครับที่เราใช้3 skill point ต่อการโจมตีใช่ไหมตัวคูณ ATK นั้นเรียกได้ว่าสูงกว่า 860% ของ ATK ของตัวตั้นเหิงเลยทีเดียวเนาะเรียกได้ว่าเยอะมากๆ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับตั้นเหิงยังมี self buff หรือว่าการ buff ส่วนตัวที่ดีด้วย จากในส่วนของพรสวรรค์นะครับที่มีการแจก damage bonus สูงสุดถึง 60%แล้วก็ในส่วนของ skill ต่อสู้นะครับที่สามารถแจก critical damage ให้กับตั้นเหิงได้สูงสุดถึง 48%ก็เลยทำให้ damage ส่วนตัวของตั้นเหิงนั้นค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ยังคงเป็นตัวละครที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่ แม้ meta จะเปลี่ยนไปมาถึงขนาดนี้แล้วก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆชอบตัวละครนี้อยู่เนาะก็ยังคงสามารถเปิดมาใช้งานได้อยู่นะครับแค่ว่า damage โดยภาพรวมอาจจะไม่สูงเท่ากับตัวละคร meta เท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าเจ้ายนเนี่ยนะครับมีปัญหาใหญ่ๆอยู่หนึ่งเรื่อง นั่นก็คือเรื่องของปัญหา skill point นั่นเองนะครับคือเจ้ายนเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้งาน skill point หนักมากๆต่อหนึ่ง turn ของเขาเนี่ยนะครับเขาจำเป็นต้องจ่ายถึง3 skill point เพื่อเสริมพลังทำให้การโจมตีปกติของเขาเนี่ยมีตัวคูณที่ดี ดังนั้นนะครับในเรื่องของทักษะการบริหาร skill point ของเรา รวมถึงการจัดทีมให้มีตัวละคร support ที่มีความสามารถในการสร้าง skill point เยอะๆก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับการเล่นตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งในแง่ของตัวละคร buff เนี่ยนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากทุกคน เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วมักจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการสร้าง skill point อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร 5 ดาวอย่างในส่วนของ sparkle นะครับหรือว่าตัวละคร4ดาว อย่างในส่วนของหันหยา ทิงยุนหรือว่าเพล่าตัวละครพวกนี้นะครับมีความสามารถในการสร้าง skill point ที่ดีเกือบทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก ปัญหาหลักๆของเราเนี่ยจะเป็นตัวละคร sustain ซะมากกว่านะครับเพราะว่าการที่ตัวละคร carry ของเรานั้นกิน skill point หนักมากๆเนี่ยก็หมายความว่า skill point ที่ตัวละคร sustain จะสามารถใช้เพื่อทำการรักษาความปลอดภัยให้เพื่อนร่วมทีมได้ ก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ซึ่งมันทำให้ถ้าเราอยากจะเล่นเจ้ายนต์ให้สบายเนี่ยนะครับเราเลยจำเป็นต้องมีตัวละคร sustain ที่มีความสามารถในการ sustain ที่ค่อนข้างดี เพื่อที่ว่าตัวละคร sustain ของเรานะครับจะได้ไม่ต้องจ่าย skill point เพื่อทำการสร้างความปลอดภัยบ่อยๆ เราจะได้มีแต้มเหลือพอให้เจ้ายนต์ของเราเนี่ยสามารถทำ damage ได้นั่นเองนะครับดังนั้นก่อนจะเปิดตัวละครตัวนี้มานะครับก็ให้พยายามเช็คใน ID ของเราให้เรียบร้อยก่อนเนาะว่าตัวละคร sustain ของเรานะครับมีความสามารถในการสร้างความปลอดภัยสูงแค่ไหน ถ้าเป็นตัวละคร sustain 5 ดาวนะครับมีความสามารถในการสร้างความปลอดภัยสูงๆ อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่ได้เปิดตัวละคร sustain เยอะนะครับยังคงใช้เป็นตัวละคร4ดาวอยู่ อันนี้เนี่ยพอจออาจจะไม่ค่อยแนะนำมาก เพราะโดยภาพรวมแล้วเราจะเล่นต้านถึงได้ไม่ค่อยดีนะครับจากการที่ว่าเราไม่ค่อยมี skill point ใช้นั่นเอง ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Acheron นะครับ Acheron นั้นเป็นตัวละคร carry damage ไฟฟ้านะครับที่อยู่ใน path ลบล้าง ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ติดระดับ top tier meta เลยทีเดียวนะครับด้วยความสามารถในการทำ damage ของเธอ แล้วก็ความหลากหลายในการเล่นของเธอ ในด้านของ damage นะครับต้องบอกว่าต่อการกด ulti ของ Acheron 1ครั้ง monster ตัวกลางนะครับจะโดน damage อยู่ที่ 372%ของ ATK ของ Acheron ส่วน monster ตัวอื่นนะครับก็โดนแรงไม่แพ้กันเลยเนาะก็คือโดนอยู่ที่ 300%ของ ATK นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ damage สุดมากๆ ทั้งในแง่ของ Single Target แล้วก็ Multiple Target นะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า 372%นะครับอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะ เพราะถ้าเราไปดูตัวคูณของการโจมตีปกติของตัวเจ้ายนใช่ไหมครับ จะเห็นว่า monster ตัวกลางเนี่ยโดนถึง 500%ก็เรียกได้ว่าเจ้ายนควรจะต้องแรงกว่าใช่ไหม แต่ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าตัวของ Acheron นั้นมี passive ส่วนตัว ที่บอกว่าถ้าเราใส่ตัวละครลบล้างเข้ามา 2 ตัวโดยไม่นับในส่วนของ Acheron ใช่ไหมครับ damage สุดท้ายของตัวละครของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 1.6 เท่า ซึ่งถ้าเราไปคูณกับในส่วนของตัวคูณ ATK ใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือจากเดิมนะครับที่ตัวคูณอยู่ที่ 372%นะครับต่อ damage monster 1ตัวใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้นมากลายเป็น 595%แทน ส่วนตัวข้างนะครับก็จะอยู่ที่ 480%เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ Single Target นะครับหรือว่า Multiple Target ก็ตาม Acheron นั้นมีตัวคูณ damage ที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับตัวของ Acheron เองนะครับยังมี buff ส่วนตัวที่ดีมากๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ passive นะครับที่ช่วยทำให้ damage bonus ของ Acheron นั้นสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 90%หรือแม้แต่ในส่วนของ set relic นะครับก็มีการแจก crit rate ให้กับเรา 8%รวมถึง critical damage สูงถึง 24%ด้วย damage โดยภาพรวมเลยค่อนข้างจะสุดจัดมากๆ ดังนั้นในเรื่อง damage นะครับไม่ต้องสงสัยเลย ติด top tier meta แน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Acheron ยังมีความพิเศษเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งด้วย ก็คือเขามีความหลากหลายในการเล่นที่สูงมากๆนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์มอนหมู่หรือว่าสถานการณ์มอนเดี่ยวก็ตาม ตัวคูณ damage ของเขาสูงมากๆ ก็เลยทำให้เขาสามารถรับมือกับคอนเทนต์ได้หลากหลายนะครับอย่างในส่วนของคอนเทนต์ MOC ใช่ไหมครับที่มี monster ไม่ได้เยอะ หรือแม้แต่ในส่วนของ Perfection นะครับที่มี monster เยอะๆก็ตาม Acheron ก็สามารถทำผลงานได้ดีทั้งหมด และ skill ultimate ของตัวละครนี้นะครับยังมีความสามารถในการลดจุดอ่อนของ monster แบบไม่สนธาตุอีกด้วย ก็เลยทำให้เราสามารถเอาไปเจอกับ monster ธาตุอะไรก็ได้นะครับและถึงแม้ว่าจะเป็น monster ที่ต้าน damage ไฟฟ้าก็ตาม ถ้าไม่ได้ต้านเยอะจนเกินไปนะครับ Acheron ก็สามารถฟันเข้าได้อีกเหมือนกัน เพราะว่า skill ultimate ของเขานะครับมีความสามารถในการลดต้านทานธาตุสูงสุดถึง 20%เลยด้วย เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วก็เลยเป็นทั้งตัวละครที่ damage แรงนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในการเล่นที่สูง ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยเนาะที่ตัวละครตัวนี้จะติดระดับ top tier meta นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากได้ตัวละคร carry ที่มีความสามารถในการแบก ID ได้เก่งๆเนี่ยนะครับ Acheron ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวเนาะแต่อะไรก็ดีนะครับก็ต้องขอเตือนไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่า Acheron ของเรานั้นก็มีข้อเสียอยู่บางประการเหมือนกัน ข้อแรกเลยก็คือทีมของ Acheron นั้นต้องการตัวละครลบล้างค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นจากในส่วนของ passive ใช่ไหมครับที่ว่าเวลาเราใส่ตัวละครลบล้างเข้ามา 2 ตัว ตัวคูณ damage สุดท้ายของ Acheron จะเพิ่มขึ้น 1.6 เท่า หรือแม้แต่ในส่วนของ skill damage ของ Acheron เองนะครับก็จะมี mechanic การเก็บผ่านการแปะ debuff ใส่ตัวของ monster ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเราพูดถึงตัวละครใน path ที่สามารถแปะ debuff ได้ดีเนี่ยยังไงซะก็ต้องเป็น path ลบล้างแต่ว่าในช่วงต้นเกมนะครับตัวเกมก็ไม่ได้มีการแจกตัวละครลบล้างแต่อย่างใดใช่ไหมครับแต่ยังโชคดีนิดหน่อยนะครับว่าตู้กาชาในรอบนี้เนี่ยมีการเอาเพล่าเข้ามาด้วยเพราะก็หมายความว่าเวลาที่เพื่อนๆเปิด Acheron มาเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสในการได้เพล่าเข้ามาร่วมทีมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆโชคร้ายเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเราจะทำทีมของ Acheron ได้ค่อนข้างยากนะครับซึ่งการเล่น Acheron แบบไม่ใส่ตัวละครลบล้างเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมค่อนข้างเหนื่อยนะครับเพราะว่า damage โดยภาพรวมก็จะเบากว่าเพื่อน อีกทั้ง ulti ก็จะมาช้าด้วยนะครับจากการที่ว่าเราไม่มีตัวละครแปะ debuff ก็เลยอาจจะทำให้ในช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับเราอาจจะเหนื่อยกันสักนิดนึง และยิ่งไปกว่านั้นนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็แทบจะไม่มี light cone สายฟรีให้เราได้ใช้งานกันเลยอีกด้วย อย่าง LC ร้านค้าเฮอร์ต้าเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เหมาะกับ Acheron ขนาดนั้น ส่วน light cone สี่ดาวที่ดีกับ Acheron จริงๆนะครับก็จะมีแค่ Good Night Sleep Well หรือว่าในส่วนของ b a l e s c o r i o เป็นต้น ซึ่งทั้งสอง light cone นี้เป็น light cone limited นะครับสามารถหาได้จากการเปิดกาชาเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นนะครับต้องบอกว่า light cone ประจำตัวของ Acheron นั้นค่อนข้างจะดีกว่า light cone ใบอื่นมากๆด้วย เพราะว่ามีส่วนช่วยในการเก็บ ulti ของ Acheron ให้ไวมากขึ้น แถม buff ต่างๆที่ light cone แจกเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ ก็เรียกได้ว่าแทบจะบังคับให้เราเปิด light cone ซะด้วยซ้ำไปจริงไหมเพราะว่า light cone สายฟรีก็ไม่ได้มีแถมในส่วนของ light cone ประจำตัวก็ห่างจาก light cone อื่นๆค่อนข้างเยอะเพราะโดยภาพรวมแล้วก็เลยอาจจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดูแพงนิดนึงนะครับแต่อย่างไรก็ดีสำหรับผู้เล่นเก่าใช่ไหมครับที่เปิดกาชามาเยอะมากๆแล้ว จนเรามีตัวละคร support ที่เป็นผ่านลบล้าง รวมถึง light cone limited อย่างในส่วนของ Good Night Sleep Well นะครับหรือว่า b a l e x Coreo อันนี้ก็มีเหมือนกัน อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะแถมถ้าคุณมีงบเพียงพอในการเปิดประจำตัวเข้าไปด้วยนะครับก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ดังนั้นโดยภาพรวมสำหรับ Acheron ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวละครสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ aventurine นะครับ aventurine นั้นเป็นตัวละครในธาตุจินตภาพนะครับแล้วก็อยู่ใน path อนุรักษ์หน้าที่ของเขาก็คือการสร้างโล่เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับ aventurine เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถสร้างความปลอดภัยได้ดีที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้ เหตุผลหลักเนี่ยเป็นเพราะว่าโล่ของ aventurine นั้นมีความสามารถในการ reset และก็สร้างได้เองโดยอัตโนมัติ โดยที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องใช้งาน skill ต่อสู้ หรือแม้แต่ในส่วนของ skill ultimate เลย ขอแค่ว่า monster เนี่ยมีเงื่อนไขตรงกับที่เราต้องการเท่านั้นเอง ซึ่งเงื่อนไขนั้นก็คือการโจมตีแบบหมู่แบบถี่ๆนั่นเองเนาะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยมีเยอะมากๆ เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเพราะว่าโล่ของ aventurine นะครับมีความสามารถในการเก็บ stack เนาะ ซึ่งจะเก็บ stack ผ่านการโจมตีของ monster ยิ่ง monster โจมตีตัวละครเราเยอะแค่ไหนนะครับปริมาณ stack ที่โล่ aventurine จะได้เนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ครบ7 stack ปุ๊บก็จะมีการสร้างโล่เพิ่มเติมให้กับเรานะครับพร้อมกับ reset ระยะเวลาในการคงอยู่ของโล่ทำให้โล่ของเรานั้นสามารถยืดระยะเวลาได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย aventurine ก็เลยเป็นตัวละครที่สร้างความปลอดภัยได้สูงมากๆ เพราะว่าไม่ต้องรอ turn ของตัวเองนะครับ ไม่ต้องรอ skill ultimate แถมในเรื่องของการ reset ผ่าน talent เองเนี่ยก็ไม่มี cooldown อีกด้วย ขอแค่ว่า monster โจมตีเยอะๆมาเนี่ยนะครับก็สามารถ reset ได้เลย ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะครับ แถมนอกจากนี้นะครับ aventurine เองยังมีความสามารถในการสร้างประโยชน์ เพื่อทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราสามารถต่อสู้ได้ง่ายมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทีมโจมตีต่อเนื่องเนาะ ยกตัวอย่างเช่นในทีมของเฟอร์เซียลเป็นต้น เล่นเป็นเฟอร์เซียลโตปาสโรบิน และก็ในส่วนของ aventurine เหตุผลเป็นว่าโล่ของ aventurine นะครับนอกจากจะเก็บ stack ผ่านการโจมตีของ monster แล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยในการเก็บ stack ได้นะครับก็คือการโจมตีต่อเนื่องของผู้ร่วมทีมนั่นเอง ยิ่งเพื่อนร่วมทีมของเราโจมตีต่อเนื่องเยอะโล่ของ Aventurine นั้นก็สามารถเก็บ stack ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าในทีมโจมตีต่อเนื่องเนี่ยโล่ของ Aventurine หนาแบบสุดๆไปเลยเนาะและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเวลาที่เราทำการ reset โล่เนี่ยตัวของ Aventurine นะครับจะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องออกไปด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ทีมโจมตีต่อเนื่องของเรานั้น มีประสิทธิภาพที่สูงมากขึ้น อย่างเช่นในส่วนของเฟอร์เซลนะครับการโจมตีต่อเนื่องของ Aventurine ก็ช่วยทำให้เฟอร์เซลสามารถเก็บ ulti ได้ง่ายขึ้น หรือว่าในส่วนของโตปัสนะครับการโจมตีต่อเนื่องของ Aventurine ก็มีส่วนช่วยทำให้นัมบี้ออก action บ่อยมากขึ้น นอกจากนี้การโจมตีต่อเนื่องของ Aventurine นะครับจะมีส่วนช่วยในการเก็บพลังงานไม้ตายของตัวโรบินอีกด้วย เพราะว่าโรบินนั้นนะครับจะมีการเก็บพลังงานเมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราทำการ action อะไรบางอย่างออกไปใช่ไหมครับซึ่งการโจมตีต่อเนื่องตรงนี้ก็นับเป็น action เหมือนกัน โดยภาพรวมแล้ว Aventurine ก็เลยทำให้ทีมโจมตีต่อเนื่องของเราเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองนะครับและนอกเหนือจากทีมโจมตีต่อเนื่องเองนะครับ Aventurine เองก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมอื่นอีกเหมือนกันเนาะ เพราะว่า skill ultimate ของตัว Aventurine นะครับจะมีความสามารถในการแปะ debuff ใส่ตัวของ monster ซึ่ง monster ที่โดน debuff ตรงนั้นนะครับก็จะโดน crit damage แรงขึ้น 15%ก็แน่นอนนะครับว่า damage ของตัวละคร carry ของเราก็จะแรงมากขึ้นจากการแปะ debuff ตรงนี้ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับสำหรับตัวละครบางตัวที่มี mechanic เล่นกับเรื่องของ debuff ด้วย เช่นในส่วนของ Acheron หรือว่า Dr. Ratio ก็จะได้ประโยชน์จาก debuff ตรงนี้ด้วยอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ Aventurine ก็เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าเปิดเก็บมากๆเลยนะครับ เพราะว่านอกจากจะมีความสามารถในการทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราปลอดภัยมากๆแล้ว ก็ยังมีความสามารถในการเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ของเพื่อนร่วมทีมของเราด้วยนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่า Aventurine นั้นก็มีข้อเสียอีกเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นในข้อแรกนะครับด้วยความที่โล่ของ Aventurine นั้นเป็นโล่ที่ต้องการการเก็บ stack ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าถ้าเราไปเจอกับ monster ที่ตีเดี่ยวนะครับแบบแรงๆมากๆเช่นในส่วนของบอสศาลเจ้าเป็นต้น ในกรณีแบบนี้นะครับ Aventurine เนี่ยจะสามารถเก็บ stack โล่ได้ค่อนข้างยาก แล้วมันจะรีโล่ให้เพื่อนร่วมทีมของเราได้ไม่ทันนะครับสุดท้ายจะทำให้เราเนี่ยต้องจ่าย skill point ของ Aventurine มากกว่าปกติ ซึ่งในกรณีแบบนี้นะครับการใช้งานฟู่สวนเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเนาะข้อเสียที่2นะครับก็คือโล่ของ Aventurine นั้นเนี่ยนะครับไม่มีเรื่องของการล้าง debuff มันทำให้ในบางสถานการณ์เนี่ยนะครับเราอาจจะเล่นได้ลำบากมากขึ้น จริงอยู่นะครับว่าโล่ของ Aventurine นั้นจะมีความสามารถในการเพิ่มค่าต้านสถานะให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งสามารถแจกได้สูงสุดถึง 50%นั่นหมายความว่าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยจะมีโอกาสในการติด debuff ได้ยากมากขึ้นแต่อะไรก็ดีนะครับโอกาสมันก็ไม่ใช่ศูนย์ทุกคน ในบางสถานการณ์นะครับที่เพื่อนๆดวงซวยจริงๆเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสในการติด debuff อยู่ ซึ่งถ้ามันเป็น debuff ประเภทควบคุมนะครับแล้วไปติดใส่ตัวละคร carry ของเรา อันนี้จะค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่มี skill สำหรับการล้าง debuff นั่นเองนะครับแล้วก็ข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับก็คือเวลาที่เราเล่น Aventurine คู่กับตัวละครที่มีความสามารถในการเล่น action ในกรณีแบบนี้นะครับจะมีปัญหานิดหน่อยเนาะเนื่องจากว่าโล่ของ Aventurine นะครับจะนับเวลาในการคงอยู่ตาม turn ของตัวละครแต่ละตัวซึ่งการเล่น action นะครับก็จะทำให้ turn ต่อไปของตัวละคร carry ของเรานั้นมาถึงไวมากขึ้น นั่นหมายความว่าโล่ของ Aventurine ของเราเนี่ยก็จะหมดไวมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งมันก็มีโอกาสในการที่ว่าโล่ของ Aventurine เนี่ยจะสร้างไม่ทัน และทำให้ตัวละคร carry ตัวนั้นเนี่ยโดน damage ได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับต้องบอกว่าข้อเสียทั้ง 3 ข้อที่พอจอพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเห็นได้ยาก อย่าง monster ตีเดี่ยวแรงๆเนี่ยนะครับณปัจจุบันก็มีค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่จะเป็น monster ตีหมู่ซะมากกว่า หรือแม้แต่การเล่นคู่กับตัวละครเล่น action ใช่ไหมครับ ณ ปัจจุบันตัวละครเล่น action เนี่ยก็มักจะนิยมใช้เป็น sparkle กัน ซึ่งก็จะมีความสามารถในการสร้าง skill point เยอะ นั่นหมายความว่าเราก็พอจะแบ่ง skill point บางส่วนนะครับมาจ่าย skill ต่อสู้ที่ Aventurine ได้ โดยภาพรวมก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ณปัจจุบันเนี่ย ID ของเรายังไม่มีตัวละคร sustain 5 ดาวใช่ไหมครับ Aventurine เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ โดยเฉพาะคนที่เล่นทีมโจมตีต่อเนื่องเนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าทั้งหมดนี้นะครับเป็นข้อมูลในเชิงของ meta เฉยๆเนาะแต่ว่าเกม Honkai Star Rail นะครับไม่ใช่เกมที่จำเป็นต้องเล่นตาม meta ขนาดนั้น เพราะว่ามีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องกิจกรรมต่างๆ ไม่ได้มีแค่ End Game Content ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้สนใจ End Game Content จริงๆเนี่ยนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวละครตาม meta ก็ได้ อีกทั้งบางปัญหาของตัวละครนะครับเพื่อนๆก็สามารถแก้ไขได้ ผ่านการใช้ skill play ของเพื่อนๆเอง การจัดทีม หรือแม้แต่การเปิดกลุ่มดาวของตัวละครด้วยอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรักใครชอบใครก็สามารถเปิดมาได้เลยเนาะยังไงซะเล่นเกมให้สนุกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยละกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับ